สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องบ้านสวนพันจันทร์ by nok ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมแปลงน้อยหน่านะคะ ที่เราได้ปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าตอนนี้โตถึงไหนแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลงผลไม้นะคะ ตอนนี้เราก็ทำการตัดหญ้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงฤดูฝนนะคะ เข้าฤดูฝนแล้วนะคะ หญ้าค่อนข้างที่จะรกมากเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะทำให้หญ้าเติบโตเร็วมากเลยนะคะ ก็ทำให้เราเดินลำบากมากนะคะ เวลาที่เราจะมาใส่ปุ๋ยพรวนดินอะไรพวกนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ตัดในส่วนของแปลงผลไม้ผสม แล้วก็ในแปลงของน้อยหน่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมต้นน้อยหน่าที่เราปลูกไว้นะคะ ตามมากันเลยค่ะค่ะแล้วนี่ก็เป็นแปลงน้อยหน่าของเรานะคะ ก็จะเป็นน้อยหน่าพันธุ์อันนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นน้อยหน่าพันธุ์ครั่งนะคะ ที่ลูกจะเป็นสีม่วงนะคะ และนี่ก็จะเป็นน้อยหน่าพันธุ์เพชรปากช่องนะคะ ลักษณะของใบเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ กับน้อยหน่าที่เราปลูกในแปลงนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เราจะปลูกเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะคะ เป็นน้อยหน่าเนื้อ น้อยหน่าหนังพันธุ์พื้นบ้านที่ขายกันตามท้องตลาดนะคะค่ะตอนนี้นะคะ ระยะเวลาที่เราปลูกนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ ก็จะได้ความสูงแล้วก็การเกิดมีพุ่มนะคะ แตกออกมานะคะ แล้วก็บางต้นเนี่ยก็สามารถให้ดอกกับเราแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่เอาดอกหรือลูกไว้นะคะ เดี๋ยวเราต้องมาทำการเด็ดออกนะคะค่ะแล้วเราก็พาเดินชมต้นน้อยหน่าจนครบหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะเราจะ ทำอะไรอัปเดตอะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ